แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ วันนี้อากาศไม่เลวเลยนะ ถ้าพี่เป็นห่วงคนอื่น งั้นไปขับรถเล่นกับฉันไหมล่ะ เด็กเป็นผู้บริสุทธิ์ เธอเพิ่งอายุได้10 กว่าปีเอง เธอต้องการแม่ไม่ใช่พ่อ ที่เอาแต่ใช้ความรุนแรง แล้วก็อยู่ในครอบครัวแย่ๆ ถ้าหากสภาพแวดล้อมไม่ดี และความรักจากคนใกล้ชิดมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะทำลายชีวิตใครสักคน แล้วไงล่ะ ถ้าจะผิดก็ผิดที่เธอเกิดมาไม่ดีเองไม่ใช่เหรอ อีกอย่างพี่เป็นศาสตราจารย์ที่วัยรุ่นที่สุดในสถาบันกฎหมายทีไม่ใช่เหรอ คดีต่างๆ เมื่อถึงมือพี่แล้ว ก็สามารถชนะคดีได้หมด คราวนี้ก็คงเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่ได้จริงๆ แล้วก็ยึดตามวิชาชีพทางกฎหมาย ที่พวกคุณพูดกันว่า กฎหมายไม่เพียงมีไว้ปฏิบัติตาม แต่สามารถใช้ประโยชน์จากมันซะสิ พี่ยังสามารถใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมายได้อีกด้วยนะ ลู่จิงเยี่ยน ทำไมเธอถึงกลายเป็นคนแบบนี้ เธอที่ฉันรู้จักไม่ใช่คนแบบนี้นี่นะ เฉินข่าย ฉันมีอะไรอยากจะถามนายเรื่องนึง ว่ามาสิ ก่อนที่พี่ชายของนายจะใช้ฮอตพอต Wi-Fi มาหลอกฉัน ฉันกับเขาเคยเจอกันมาก่อนไหม เออ ฉันเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน จริงๆแล้วฉันกับพี่ชายไม่ได้สนิทกันมากนักหรอก เขาเป็นลูกของน้าเขยกับภรรยาเก่านะ ก่อนหน้านี้พวกเราสองคนไม่ได้เจอกันบ่อยเท่าไหร่นะ งั้นเหรอ ก่อนหน้านี้พี่เคยรู้จักฉันด้วยเหรอ หน้าตาอย่างพี่ยังไงก็ต้องเป็นเดือนโรงเรียนสิ ทำไมฉันไม่เห็นจำได้เลย ช่างเถอะ คิดซะว่าฉันไม่เคยเจอเธอมาก่อน ครั้งก่อนเซิ่งเซียงก็ทำตัวคลุมเครือ ครั้งนี้ฉันต้องทำให้ทุกอย่างชัดเจนให้ได้ นายลองกลับไปคิดดูดีๆอีกสักทีสิ ก็มีคนที่ชอบแบบว่ารักแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรทำนองนี้มะ พี่ชายของฉันเหมือนจะเป็นพระภิกษุอยู่แล้ว พวกรักที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่มีทางหรอก อีกอย่างเธอใช้คำว่ารหัส ใช้รหัส Wi-Fi เพื่อตกเธอ คือนิดเอ็นกรีวันเกิดเธอนั่นน่ะนะ นั่นเธอเบื่อแล้วหาอะไรต่างหากล่ะ คือว่าโทรศัพท์ฉันน่ะไม่มีเน็ต ขอยืมใช้ Wi-Fi Hotspot ของคุณหน่อยได้ไหมคะ ฮอตสปอตของคุณชื่ออะไรเหรอ นิชเฮนกรี หรือว่าตอนนั้นฉันเข้าใจผิด ซ่งเซียงไม่ได้หยอกฉัน แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายนิสัยแย่ ที่มีชั้นเชิงสูงอะไรนั่นด้วย เย็นๆเธอนั่งลงก่อนนะ ฉันไปห้องน้ำแป๊บเดียว ได้ อย่างสวีนายกับเธอได้ใกล้กันแล้วนี่ เดี๋ยวจองห้องพักส่วนตัวด้านบนแล้วชวนเธอมาเล่นด้วยกันสิ ท่าทางแบบไหนกันเนี่ย ผู้หญิงคนเดียวยังไม่เสร็จนายอีกเหรอ ช่างเถอะเธอ ฉันเนี่ยน่ากลัวหล่อนยายผู้หญิงคนนี้ประจบฉันจะตายไป ดูจิงเยี่ยนเธอนั่งที่นี่มันไม่สนุกหรอกนะ ไปเล่นกับฉันข้างบนดีกว่า อย่างสวี ความจำนายไม่ค่อยดีไงเหรอ ที่สั่งสอนไปครั้งที่แล้วยังไม่พอใจหรือไง ฉันชวนเธอนับว่าไว้หน้าเธอแล้วนะ อย่าลืมสิว่าโครงการของตระกูลลู่ยังต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากตระกูลหยางอยู่นะ แต่ถ้าฉันอยู่กับนายนานกว่านี้อีกหนึ่งวินาที ฉันจะอ้วกแล้วนะสิ ไงล่ะนายจะจ่ายค่ายาให้ฉันไหม เธอนะร้ายมันน้อยๆหน่อยนะไม่อย่างนั้นฉันจะโทรหา ลู่หงเฉิงตอนนี้แหละถึงวันนั้นเธอได้เห็นดีกับฉันแน่ ฮัลโหลครับพี่ไอเย่นเย่นเธอ ไปกับฉันซะ ปล่อยเธอนะ นายบ้าไปแล้วเหรอ นี่จะฉุดกระชากลากถูเยี่ยนที่รักไปทำไม ฮัลโหล ลู่จิงเยี่ยนอยู่ด้วยเหรอ เธอถูกรังแกอีกแล้วเหรอเนี่ย ฮะกล้าดีดิหวังว่าหลังจากนี้จะเก่งแบบนี้นะ วะฮีโร่จิต ไม่เป็นไรใช่ไหมะมันเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้นนะ ไม่มีอะไรหรอก แค่คนบ้าเนี่ย เลิกสูบแล้ว ไม่เอา ฉันกลับก่อนแล้วกันนะ เออ ยังดื่มเหล้าไม่หมดเลย เซิ่งเซียนเข้ามาได้ไงเนี่ย ฉันต้องทักทายไหมนะ ฉันควรพูดอะไรดี ช่างเถอะ ยังไงเขาก็ไม่ได้ อยากเจอฉันขนาดนั้น Merry Christmas ว้าว ข้างนอกมีหิมะตกด้วยล่ะ มามามาชนแก้วหน่อยเร็วพี่เย็น ดื่มสิ ทำไมเธอเทออกหมดล่ะ เนี่ยฉันแก้วที่สามแล้วนะ พวกเธอนี่มันเจตนาไม่ดีจะเอาซะเลยอะ มาสิผมดื่มแทนพี่เย็นเอง พันแก้วผมก็ไม่เมา <laughs> อายุยังน้อยร่างกายพออดทนได้ พวกนายคุยกันไปก่อนแล้วกัน ฉันขอตัวออกไปสูดอากาศก่อนนะ คนแก่ต้องลงโทษดื่มสองแก้วไปเลย ไม่ไหวแล้วว่าดื่มไม่ไหวแล้วจริงๆ จึงขายในแอปเล่นอะไรก่อน ดื่มเร็วเข้า เพิ่งนึกได้ว่าเลิกสูบบุหรี่แล้วนี่นา2 เดือนกว่าแล้วสินะ ไม่ใช่แค่ไม่ได้กินเซิ่งเซียน แต่ไม่ได้เห็นเขาเลยด้วยซ้ำ ตอนแรกอยากลบเขาออก สุดท้ายทำได้แค่ยกเลิกผู้ติดต่อที่ปักหมุดไว้ ลู่จิงเยี่ยนนะ ลู่จิงเยี่ยน เฮ้ยช่างเถอะ แต่ก่อเรื่องพอหรือยังฉันเคยพูดหรือว่าเธอเป็นแฟนของฉันเนอะ แต่ว่าคืนนั้นนาย ฉันทำไมนอกกับเธอนะ เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธเองนี่นะ ทำไมนายถึงเป็นแบบนี้เนี่ย นายพูดเองว่าชอบฉันอยากคบกับฉันนี่นา ก็แค่คำพูดบนเตียงเธอก็เชื่อแล้วเหรอ ฉันมีอะไรกับใครก็บอกชอบหมดละเรียกหล่อนว่าที่รักนั่นก็แค่ความสนุกไม่ใช่เหรอ อีกอย่างเธอก็มีความสุขมากแล้วนี่ รู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบหรือไง เฮ้ เธอเป็นใคร มีเรื่องอะไร มีเรื่องอยู่แล้วล่ะ เรื่องกำลังจะมาแล้วนี่ไง เออ5 นาทีต่อมา โชเฟอร์มาทันเวลาพอดีเลยล่ะค่ะ รบกวนให้ฉันนั่งหน่อยนะ ตีคนเสร็จแล้วก็ไปฉันจะแจ้งความ ทำดีได้ดี ฉันเลี้ยงไวน์คุณแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะ เซิงเซียน มันไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เรียกรถยังอุตส่าห์เจอพี่อีกถ้าฉันโชคดีคงไม่มีคนอื่นแล้วล่ะ เออฉันเพิ่งคิดได้ว่ามีธุระฉันขอ สี่แยกนะจอดรถไม่ได้ จะไปไหนเหรอ พี่บอกว่าเมื่อกี้พี่รอคนที่ข้างถนนงั้นเหรอ อืม เออ งั้นพี่มาถึงตั้งแต่ตอนไหนอะ ถึงนานแล้วล่ะ งั้นพี่เห็นอะไรบ้างอะ ในวันคริสต์มาสเรื่องราวบนท้องถนนน่าตื่นเต้นมาก เข้าใจความหมายดีนี่ แย่แล้ว ฉันคงติดบุหรี่ไปแล้วล่ะ ทานอันนี้สิ มันหวานมีผลกับการเลิกบุหรี่ ถ้าหากอยากสูบจริงๆ ก็อมลูกอมสิ ถ้างั้นนี่คือลูกไม้ใหม่อย่างนั้นเหรอ ลูกไม้ใหม่คือให้ฉันเป็นพยาน ไม่ใช่หรอ คู่กรณีเนี่ยหาหลักฐานใหม่เจอแล้ว อ๋อ หมายความว่าไม่ต้องใช้ฉันแล้วสินะ คุณซุน ทนายเซิ่งคะฉันได้หลักฐานใหม่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนนี้ฉันได้รับกล่องพัสดุนิรนามมา USB ในพัสดุมีคลิปวิดีโอที่ฉันถูกสามีใช้ความรุนแรงกับฉันบนดาดฟ้าด้วย ได้ครับผมทราบแล้ว คุณนายซุนเคยบอกว่าตอนที่ถูกทำร้ายมีแค่ลู่จิงเยี่ยนที่อยู่ในเหตุการณ์ ผู้ส่งพัสดุนิรนามคือเธอใช่หรือเปล่านะ ผ่านไปตั้งนานแล้วในที่สุดเธอก็คิดได้แล้วใช่ไหม นิสัยที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นและเจอกับความอยุติธรรม นอกจากเธอแล้วจะเป็นใครได้อีกล่ะ แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่นะ จะได้กลายเป็นคนเย็นชาและหยิ่งผยองแบบนี้ ตัวมีแต่ขวากหนามคุยกับคนอื่นไม่มีความเกรงใจเลยแม้แต่นิดเดียว ต่างจากเมื่อก่อนไปอย่างสิ้นเชิง ทำไมเหรอศาสตราจารย์เซิงคุณเอาแต่มองฉันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ เปล่า อะไรกันหน้าฉันมีทองคำอยู่หรือไง หรือว่ามีคนกระสับกระส่ายอยู่ตรงนี้ ดึกมากแล้ว ฉันส่งเธอกลับไปดีกว่า คาดเข็มขัดด้วย ผู้ชายไม่มีใครดีเลยอย่างนั้นเหรอ ทนายเซิงช่างมีน้ำใจและเป็นสุภาพบุรุษอะไรขนาดนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่บอกตัวเลขมาสิ ค่าไวน์เมื่อกี้แล้วก็ค่าที่ส่งฉันกลับบ้านแถมช่วยคาดเข็มขัดให้ฉันด้วย มันไม่ได้เป็นการบอกในๆว่าฉันจ่ายตังค์ด้วยอย่างนั้นเหรอ ลู่จิงเยี่ยนฉันไม่ต้องการเงินหรอกนะ จริงๆแล้วฉันกำลัง ให้อาหารปลานะ เจ้าปลาน้อยกินอิ่มหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่พอให้ฉันป้อนอีกดีมะ ฉันไม่อิ่มง่ายๆหรอกนะคะ ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ได้คิดมากนะ ขอโทษที ลู่จิงเยี่ยนเธอตั้งสติหน่อยสิ อย่าหายโกรธเขาเพียงเพราะว่าแค่คำพูดไม่กี่คำแบบนี้ ลู่จิงเยี่ยนเธอคิดถึงฉันหรือยัง สุขสันต์วันคริสต์มาสฉันคิดถึงเธออีกแล้วสิ ยังจำเจี้ยนมั่วได้อยู่มะ รู้หรือเปล่าในโลกนี้มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่สามารถพูดโกหกได้ นั่นคือคนตายยังไงล่ะ ต่อนะ ตอนนั้นเจ๊โมนอนอยู่ตรงนั้น ฉันเองก็จะตามเธอไปตลอด ไม่ จนกระทั่งเธอเป็นเหมือนหล่อน ไม่ ไปซะ อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปซะ หลบไป ลู่จิงเยี่ยนเธอวิ่งมากลางถนนทำไมเนี่ย พี่ทำไมถึงยังไม่ไปอีกคะฉันเพิ่ง ฉันไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ที่บ้านไฟดับนะ ฉันอยู่คนเดียวกลัวความมืด จริงๆด้วยจ่ายค่าไฟยังไงเหรอ ฮะ โกหก จริงด้วย ฉันกำลังตามหานายหน้าที่ดินพอดีเลย ตามฉันมา ไปไหนแล้วคะ บ้านเธอไงล่ะ เอ๊ะ ไฟมาแล้วเหรอคะเนี่ย <laughs> พี่ตื่นเต้นขนาดนี้ไปทำไมกัน ลุงฉันกับป้าซูน่ะไม่อยู่ซะหน่อย โดนหลอกซะแล้วสิ ดูจิงเยี่ยนรีบไปอาบน้ำนอนได้แล้ว เร็วเข้า คือ ถ้าที่สูงแบบเนี้ยจะไม่มีเมียเอานะพี่ เมื่อกี้เธอทำหน้าตกใจกลัว อยู่มาข้างนอกหรือว่าจะเจอคนร้ายก็หรือเปล่านะ พี่ชาย ทำไมเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ดูว่าพี่ยังอยู่หรือเปล่า ยีผีเด็ก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอเรื่องผิดปกติอะไรแต่ยังไงฉันคงคิดมากไปเองละ เธอทำอะไรเนี่ย ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วนี่นา พี่คิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ทำไมถึงไม่มองฉันเลยล่ะ ทนายเซิง ศาสตราจารย์เซิง ยังไม่มีปฏิกิริยาตอบรับอีก มิต้องเสแสร้งหรอกน่าฉันคิดว่าชายหญิงอยู่ห้องเดียวกันสองต่อสอง แถมฉันยังใส่แค่ชุดอาบน้ำที่บังแค่ต้นขาของฉันเท่านั้นเอง งั้น ลู่จิงเย่ จริงๆ แล้วฉันกำลังท่องบทนิยายอยู่ เลยเห็นว่าเสื้อของพี่มันยับนิดหน่อยเลยมาช่วยจัดให้เข้าที่นะ ฉันควรไปแล้วล่ะ เฮ้ซึ่งเซียนจะแค่เราเล่นเองนะ อย่าเพิ่งไปได้ไหมอะฉันกลัวใครคนนึง งั้นก็รีบกลับห้องไปนอนสิ รอเธอหลับแล้วฉันค่อยไป 10 นาทีต่อมา 10 นาทีกว่าแล้วไม่มีความเคลื่อนไหว จากข้างนอกเลย <laughs> จะไม่เชื่อหรอกนะว่าคุณกำลังโกรธฉันจริงๆ พี่ชาย พี่แน่ใจเหรือว่านอนคนเดียวแล้วจะหลับได้ ถ้าพี่ยังไม่นอนสามารถมาหาฉันได้ตลอดเลยนะ ฉันอาบน้ำสะอาดสะอาด เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็เข้ามาล่ะ เอ๊ะ ซึ่งเรียนคุณคงจะไม่ได้จะเอาจริง เธอพูดมากไปแล้ว